สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เหมหิรัณย์ เทรดเดอร์ นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักสัญญาณยืนยันจุดตัดสินใจหลังรูปแบบกลับตัวนะครับ หรือ Confirmation After Reversal Pattern นะครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะเริ่มต้นกันที่ระดับที่ สอง อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนสามารถดาวน์โหลด ebook Price Action ระดับที่ หนึ่ง ได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในคำอธิบายช่องด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ช่อง เหมหิรัณย์ เทรดเดอร์ ด้วยนะครับ คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอที่เผยแพร่จากช่องนี้ จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน การลงทุน หรือการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนในตลาดทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลและใช้วิจารณญาณของท่านเองในการตัดสินใจลงทุน ผู้จัดทำจะไม่รับผิดชอบต่อผลกำไรหรือขาดทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ เราก็จะมาดูเรื่องของสัญญาณยืนยัน จุดตัดสินใจหลังรูปแบบการกลับตัวนะครับ หรือเราเรียกว่า Confirmation After Reversal Pattern นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้นะฮะก็สามารถเกิดได้ทุกสภาวะตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้น ตลาดเคลื่อนที่ออกข้าง หรือตลาดเคลื่อนที่ขาลงนะครับ แต่ถ้าหากเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้น หรือตลาดเคลื่อนที่ขาลงเนี่ย จะต้องเป็นตลาดที่อยู่ในสภาวะปกตินะครับ เรามาดูกฎง่ายๆ สาม ข้อนะฮะ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้น หรือขาลงเล็กนะครับ ที่แนวรับหรือแนวต้าน สอง รูปแบบการกลับตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ สาม มีการปฏิเสธการเคลื่อนที่ต่อเนื่องของราคานะครับ ของตลาดเคลื่อนที่ขาขึ้นหรือขาลงก่อนหน้านะครับ ด้วยแรงดึงรั้งของกลุ่มคนซื้อและกลุ่มคนขายนะครับ ซึ่งจะเป็นสัญญาณยืนยันจุดตัดสินใจหลังรูปแบบการกลับตัวนั่นเองครับ ถ้าเป็นในแท่งเทียนนะครับ การปฏิเสธราคานะครับ จะต้องอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเป็นนอกแท่งเทียนนะครับ การปฏิเสธราคานะครับ ก็จะเป็นที่ราคาเปิดหรือปิดนะครับ ด้วยแรงดึงรั้งของกลุ่มคนซื้อหรือกลุ่มคนขายนั่นเองครับ ต่อมานะฮะ เราก็จะมาดูรูปแบบตัวอย่างนะครับ ทางด้านขวานะครับ หนึ่ง เป็นตลาดเคลื่อนที่ขาลงเล็กที่แนวรับนะครับ สอง เป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับ ก็เป็นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม สาม แล้วนะฮะ มีการปฏิเสธราคา หรือปฏิเสธการเคลื่อนที่ต่อเนื่องของราคาตลาดเคลื่อนที่ขาลงก่อนหน้า ด้วยแรงดึงรั้งของกลุ่มคนซื้อ ซึ่งนี่เองก็จะเป็นสัญญาณยืนยันจุดตัดสินใจหลังรูปแบบการกลับตัวนะครับ เพียงกฎง่ายๆสามข้อนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ถึงสัญญาณยืนยันจุดตัดสินใจหลังรูปแบบการกลับตัวนั่นเองครับ และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง อยากแชร์ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ และกด subscribe ติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ